ตายันทำอะไรตายัน วันนี้มาสูบน้ำครับ สูบน้ำ เพื่อที่จะขุดนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ทำการปรับปรุงนะครับ เนื่องจากว่า ต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงสภาพ จากที่นานะครับ มาปลูก ไม้ผลแทนนะครับ กล้วยปลูกมะพร้าว อ้าวนี่ <laughs> มาแล้วครับ ตะเมาเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ <laughs> วันนี้ สบายเลยเนาะวันนี้
สบายเลย
อ๋อนี่ ได้ ปลาครับปลามาเผาแล้วนะครับนี่ โอ้ มันไหมตะเมา
มัน
นี่ครับ แบบอยู่เอ้ยนั่นนะไม่แล้วตัวเล็กนั่นพอแล้วสุกแล้ว เอา แบบนี้ครับ หากินแบบนี้นะหายากครับแบบ เผา บ้านๆนะครับเผาจริงๆไอ้นี่คือเผาจริงๆครับ <laughs> ไม่ใช่เผาแบบ
ไม่เผาเล่นๆนะ
ไม่เผาเล่นๆนะครับ นี่ครับ อยู่ที่ไร่ทรัพย์สมสุขนะครับ ข้าวเที่ยง นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็ทำ นาปรังนะครับนาปรัง ซึ่ง ตะยัน ปีที่แล้วเกี่ยวได้กี่กระสอบนี่ตรงนี้ นาปีอะข้าวนาปี
นาปี30กระสอบ
30กระสอบกี่ไร่
7
7ไร่30กระสอบปุ๋ยเนาะ
30กระสอบ ไม่ได้ไม่คุ้ม หมด
ทำแบบนี้ดีไหมตะยัน
ได้
ฮะ
อันนี้ผลงานมีแล้วเนี่ย ดูเขา ก็ถอย ก็เจ๊งเริ่มนี่นะเจ๊ก็ จำไร
นี่ครับเพราะว่า ตรงนี้น้ำจะท่วม นาปีจะทำไม่ได้ ซึ่งก็ เราจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ให้มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ให้มาก นะครับจากการ ทำนา นะครับถ้าปลูก
มีผลประโยชน์กว่า
ฮะ
มีผลประโยชน์กว่า
มีผลประโยชน์กว่าโอ้
เอาดอกมาแล้ว เก็บไปเรื่อย
เก็บไปเรื่อยๆป่ะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย อันนี้2 ปีเลย ทำได้ที่ไหน
<laughs> ก็เป็นความถนัดคนละอย่างนะครับไม่ว่ากันนะครับใครชอบแบบไหนก็ทำ ตามถนัดนะครับเราถนัดแบบนี้เราไม่มีเวลาที่จะดูแล
โยเทียน
ดูอะไรนะครับเราก็จะมาปลูกแบบนี้แหละ นะครับนี่ ต้นยางนานะครับ1 ปี นะครับท่วมหัวแล้วนะครับ ปลูกไว้ประมาณกี่ต้นตรงนี้ว่าจะทำเป็นซุ้มเห็ด
แล้วก็ บงเต็มปากกาให้ครับ มีแล้วแล้วนี่ ขนมาเลยแค่นี้ ขนนี่
เออ <laughs> แซ่บๆเลยบ่แต่เมา อ้าวนี่
หน่อย
โอ้ยนี่ปลาเผาอีหลีเลย น้ำพริกนะครับ เดี๋ยวรอติดตามผลงานนะครับรอสูบน้ำให้แห้งดีก่อนนะครับ อีก2 วันนะครับน่าจะได้ลงมือขุดนะครับ ตอนนี้ก็สูบน้ำออกก่อน ยอมที่จะ ตัดสินใจแล้วนะครับ ว่าจะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าถ้าไว้ก็ซึ่ง อยู่อย่างนี้นะครับไม่ได้ประโยชน์จากพื้นที่ตรงนี้เลย เสียดายก็ทำยังไงได้เพราะว่าไว้ก็ไม่ได้ประโยชน์ ตัดสินใจทำดีกว่า ตัดสินใจขุดทำเป็นร่องไว้ปลูกกล้วย ปลูกมะพร้าวปลูกนั่นปลูกนี่ไป เผื่อจะได้บ้าง เผื่อจะได้บ้าง ไม่ได้มากก็ได้น้อยได้ นิดหน่อย
พอ
ก็ยังดีดีกว่า
ได้พออยู่ได้
<laughs> ปล่อยไว้ ถ้าพูดง่ายๆดีกว่าปล่อยไว้ปล่อยไว้แล้วไม่ได้อะไรเลย ก็ยังดีนะครับได้เก็บผลผลิตจากกล้วยบ้างอะไรบ้าง ในอนาคตต่อไปนะครับ อีกไม่นานนะครับก็จะ เกษียณ นะครับ เกษียณไม่ต้องรอเกษียณนะครับนี่คือทำไว้ก่อนเกษียณแล้วเราก็จะมา เขาเรียกว่า เท่ากับเป็นเงิน บำนาญ <laughs> เป็นเงินบำนาญเพราะว่าเราไม่ใช่ราชการนะครับเราซึ่งเป็นชาวนานะครับเราก็ได้ ผลผลิตจากตรงนี้นะครับเลี้ยงเรานะครับ ไปตลอดเนาะ ก็ แล้วแต่ความคิดนะครับ บาง ความคิดก็แล้วแต่อันนี้ก็ไม่ได้ว่ากัน เราก็ มีความคิดของเราเขาก็มีความคิดของเขาซึ่ง จะมีความคิดเหมือนกันไม่ได้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจ ดุลพินิจหรือว่าเราจะทำยังไงให้พื้นที่ของเรานั้นเกิดประโยชน์ให้มากสูงสุดแค่นั้นนะครับก็ พอแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชม นะครับกับช่องเสี่ยเษมรถขุด ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ไร่ที่สวนของตัวเองนะครับ ก็ปรับปรุงเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ หลังจากที่ฝนตกก็รอน้ำแห้งนะครับ เดี๋ยวจะทำการขุดนะครับ วันนี้มากินปลากันนะครับ ขอบคุณนะครับ จะมาเอา
บ๊ายบาย
<laughs> มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ
กินข้าวกินปลาด้วยกันนะครับ